Remember me. Before it's said and done, but she'll remember me. Before it's done, but she'll remember me. Before it's said and done, but she'll remember this. Feel the emotions as it's reminisced. Tensions lift, yeah, she knows that I. We up, we up, we up. Got a bottle on ice, baby.
สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วกับ TS Channel วันนี้ผมต้อม จะพาไปทำความรู้จักกับลูกหมากกันโคลง HARDRACE ครับผม มันเป็นหน้าตาเป็นยังไง รูปร่างเป็นยังไง มันมีประโยชน์อะไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม ตัวนี้คือลูกหมากกันโคลง HARDRACE นะครับผม สินค้าที่ได้ความนิยมมากนะครับ ตอนนี้เป็นลูกหมากกันโคลงสามารถปรับตั้งระยะได้ครับผม สำหรับรถทุกรุ่นมีทั้งรถยุโรปและรถญี่ปุ่นนะครับผม มีให้เลือกหลายขนาดตามความเหมาะสมในการใช้งาน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าติดตั้งแล้วมันเป็นยังไง ประโยชน์ของมันเป็นยังไง ใส่แล้วดียังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม
Pop champagne, 'cause we just won the game.
สวัสดีครับ สวัสดีครับช่างจักรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับผม
ผมเห็นเนี่ยลูกหมากกันโคลงมันมีหลายขนาดมากเลยอะ
ครับ
เราอยากรู้จริงๆว่ารถเราเนี่ยอย่างคันนี้เป็น BM F32 เนี่ย
ครับผม
มันจะใช้ไซส์ไหนหน้าเบอร์ไหนหลังเบอร์ไหนเราจะรู้ยังไงครับผม
ครับ ครับก็คือเดี๋ยวขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก็คือต้องมีอุปกรณ์เพื่อจะหา ระยะของกันโคลงเนี้ยเพราะมันมีหลายขนาดมากนะครับ ว่าต้องใช้เหมาะสมกับรุ่นเนี้ยต้องใช้ขนาดไหนนะครับ อันดับแรกก็ต้องมีนะครับ
อะไรครับ
ตลับเมตรครับผม
ตลับเมตร
เวอร์เนียนะครับ ซึ่งเอาไว้วัด ตรงหัวลูกหมากนะครับ ว่าเราใช้ไซส์ไหนนะครับ แล้วก็ตลับเมตรเอาไว้ดูว่า ความยาว ของลูกหมากจะใช้ประมาณไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเราง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปวัดที่ตัวรถเลยครับ ซึ่งหาระยะของลูกหมากกันโคลงในรุ่นนี้กันนะครับผมเชิญเลยครับ
Just showed up, fashionably lit.
ก็คร่าวๆนะครับ เราวัดตรงที่ กลางรูตรงกลางรูนะครับของตัวโช้ค ที่เราจะติดตั้งนะครับ แล้วก็มาดูที่ตำแหน่งของเหล็กกันโคลงก็จะมีรูเหมือนกันนะครับผม ครับกลางรูของหูโช้คกับกลางรูของเหล็กกันโคลง ว่าต้องใช้ความยาวเท่าไหร่นะครับ แต่สิ่งสำคัญที่เราจะเปลี่ยน เพื่อเพิ่มแรงกดนะครับ ซึ่งว่าตอนนี้
ครับ
ความยาวของคันนี้225 มิลนะครับ แต่คือเราจะมาใช้ตัวที่เพิ่มแรงกด ผมจะใช้ตัว280 มิลนะครับ ซึ่งที่หัวของเหล็กกันโคลงก็น่าจะเป็นตัวนี้ครับผมซึ่งเป็นรุ่นนี้นะครับ หัวก็จะเป็น M10 นะครับผมหัวเป็น
ก็ใช้ M10
M10 ใช่ ซึ่งเราก็จะมาวัดในความยาวของลูกหมากนะครับ
แล้วความยาว
เราจะหาความยาวที่ 280 นะครับ วัดตรงกลางหัวลูกหมากเลย นะครับ อันนี้นะครับก็คือความยาว 280 นะครับผม
ผมสงสัยอยู่อย่างนึงครับช่างจักรทำไมต้องใช้280อ่ะเมื่อของเดิมมัน225เองครับ
ครับผม 225 คือเราใช้เพื่อเพิ่มแรงกด
เพิ่มแรงกดมันช่วยยังไงครับ
ปรับให้มันยาวขึ้นใช่ไหมครับเรามาดูนะครับ ตัวอย่างของเหล็กกันโคลงนะครับ
อ่า
อย่างเช่นกันอย่างรถคันนี้ กันโคลงจะอยู่ด้านบนแพใช่ไหมครับ
อ่า ครับผม
พอเราใส่ปุ๊บไม่ว่าโช้คแตกหรือว่าอะไรเวลาใส่แล้วรถลงมาเนี่ยกันโคลงมันจะเชิดขึ้น
เหล็กกันโคลงเชิดขึ้นใช่เพราะรถเตี้ยลง
ใช่ครับ คือเวลาเราใส่เพิ่มความยาวเพื่อให้มันกดลงอย่างนี้ครับ เพื่อให้มันขนานกับปีกนกมากที่สุดนะครับ
อ๋อ ก็คือเพิ่มแรงกดลงมาให้เหล็กกันโคลงมันกลับไปขนานปีกนกมากที่สุด
ใช่เพิ่มแรงกด ใช่ครับ คือให้มันลงพื้นมากที่สุด มันจะรู้สึกว่าการสะเทือนน้อยลง
ลดแรงสะเทือน
ว่าใช่ครับ เวลาเหยียบผิวขรุขระนะครับตกหลุมปกติจะสะเทือนปั้งปั้งขึ้นเลยใช่ไหมครับ
ลดแรงสะเทือน ฮะ
อันนี้ก็คือมันจะซอฟต์ลงมาเยอะเลย
ก็ทำให้นุ่มนวลขึ้นด้วย
ใช่ครับแล้วก็คือเหล็กกันโคลงนะครับ
โอเค
มี2แบบนะครับ มีแบบอยู่บนแพ นะครับบนแพก็คือต้องทำหน้าที่กดลง
อยู่บนแพหนึ่ง อ๋อ
แต่อีกแบบหนึ่งนะครับ ที่โรงงานอาจจะติดตั้งมาอยู่ที่ใต้แพนะครับ ซึ่งเวลาติดตั้งมาเขาจะห้อย เราจะต้องปรับให้ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาแบบนี้
อืม
นะครับ
ก็คือลูกหมากกันโคลงของ HARDRACE เนี่ยข้อดีมันคือสามารถปรับตั้งระยะได้นะครับผม
ครับผม
สามารถใส่ได้รถที่ออกแบบมาทั้ง2แบบที่ช่างจักรบอกไปนะครับผมมันช่วยให้เราสามารถเซตช่วงล่างได้ง่ายขึ้นโอเคนะครับ
ครับ ก็คือเดี๋ยวเรามาใช้ตัว 280 นะครับใส่
ก็คือตัวนี้ใช้แนะนำเป็น280มิลหัว M10
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าระยะที่เราปรับนะครับ
ใส่ BM F3
ตรงไหนที่เหมาะสม แล้วทำไมถึงปรับให้มัน 280 มิล
โอเค
นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ
เดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งนะครับผมว่าใส่ BM F32 เนี่ยติดตั้งยังไงหน้าตาติดตั้งเสร็จแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
I'ma make it, make it, I'ma make it.
ขันน็อตตรงรุ่นได้เลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับ แล้วก็
ก็คือขันน็อตตรงรุ่น
สิ่งสำคัญครับ อยู่ที่ตัวนี้
ตัวไหน
ระยะที่สำคัญเลยนะครับผม
อืม
ครับ ก็เห็นไหมครับ ของเดิมจะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งความยาว 250 มิล แต่ผมเลือกตัว 280 มิล เพื่อเพิ่มแรงกดนะครับ เราก็ดึงเหล็กกันโคลงลงมาครับ
อ๋อดึงเหล็กกันโคลงมาให้มันรับกับ
ครับ เห็นผลอย่างชัดเจนเลยครับว่าเกาะขึ้นแน่นอนนะครับแต่เดี๋ยวเราต้องยึดตัวนี้กับข้างบนให้แน่นก่อน
อ๋อฮะ
แล้วเดี๋ยวเราจะมาสไลด์หาตำแหน่งอีกทีหนึ่งนะครับ
โอเค
ซึ่งสไลด์ได้ครับ เพิ่มกดได้อีกเยอะ สั้นได้ยาวได้นะครับ
ก็สามารถปรับได้ทั้งสั้นทั้งยาวว่าเราจะเลือกตำแหน่งไหนที่เหมาะสมที่สุด
ครับผม ครับเดี๋ยวผมขอยึด ก่อนที่เราจะเซตตำแหน่ง เราต้องยึดตรงนี้กับตรงโช้คกับเหล็กกันโคลงให้แน่นก่อน
ก็คือ ยึดหัวลูกหมากกันโคลงให้แน่นก่อนแล้วก็ยึดตรงลูกหมากกันโคลง
ครับ ครับผม ครับ
ปลายเหล็กกันโคลงให้แน่นด้วย
ใช่ เดี๋ยวผมขอไปหยิบเครื่องมือก่อน
Take it, they won't ever be near.
เราจะ เวลาเราล็อกนะครับ หัวลูกหมากจะต้อง ได้ฉาก เป็น 90 องศานะครับ เวลาเราล็อกลูกหมากเดี๋ยวเรามาล็อกกันเลย
Every statement great, great. They actually listen. Yeah.
นะครับ ล็อกแล้วเราก็มาวัดนะครับ วัดเพื่ออะไรเพื่อ หาระยะเพื่อไปใส่อีกข้างหนึ่ง
อ๋อก็คือวัดเท่ากัน
นะครับถ้ามันต่างกันเนี่ยถ้าสองข้างมันไม่เท่ากันคือแรงกดมันก็จะไม่ 100% ครับ วัดเหมือนกันครับนะครับ ก็อยู่ประมาณ 290 ระยะค่อนข้างกดพอสมควรนะครับ ก็คือจะช่วยในการเวลาวิ่ง มันจะสั่นน้อยลงสะเทือนน้อยลง
I know, I'ma make it, I'ma make it.
ตอนนี้เราก็ติดตั้งคู่หน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวคู่หลังของ F32 คันนี้เป็นยังไงนะครับผมต้องใช้ขนาดเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม ใหม่แล้วครับ
ซึ่งด้านหลังนะครับณตอนนี้ถ้าของเดิมเวลารถที่ลงมาแล้วปุ๊บเนี่ยกันโคลงหลังมันจะเชิดขึ้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องมาถอดของเดิม แล้วก็มาดูระยะกันนะครับ ดูระยะที่ว่าเหมาะสมกับคันนี้ว่ากันโคลงจะต้องลงมาในตำแหน่งไหน
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าถอด ลูกหมากกันโคลงเดิมอ่ะแล้วมาวัดระยะกันว่ามันยาวเท่าไหร่ เราต้องใช้เบอร์ไหน แล้วก็สำหรับลูกหมากกันโคลง Hardrace นะครับผม สำหรับรถบางรุ่นจะมีทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ แล้วก็รถบางรุ่นจะมีเฉพาะคู่หน้านะครับผมสำหรับคันนี้ก็จะมีหน้าหลังเลย เดี๋ยวเราไปดูว่าใช้เบอร์ไหนกัน เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้อยู่ที่140ครับของเดิม
ของเดิม 140โอเค แล้วเลือกใช้เบอร์ไหนครับวันนี้
อันนี้ ก็เดี๋ยวเรามาวัดของใหม่ก่อนนะครับ อันนี้อยู่ประมาณ130ซึ่งข้างหลังเนี่ยอาจจะต้องให้สั้นลงนะครับ เพื่อดึงกันโคลงลงมา
อ๋
นะครับเพื่อไม่ให้กันโคลงเวลาลดลงมาปุ๊บเนี่ยกันโคลงมันจะเชิดขึ้น
อ
เราจะต้องดึงกันโคลงลงนะครับ เพื่อให้กลับมาใกล้ปีกนก ก็นี่อันนี้จะเป็นสเปคที่ผมเลือก
โอเค
สำหรับของคันนี้นะครับ อันนี้คือของเดิม นะครับ
ก็คือสั้นลงกว่าเดิม เพื่อให้เหล็กกันโคลงมัน
ใช่ครับสั้น ดึงกลับมาใช่
ดึงลง ไม่ให้มันเชิด
ใช่ครับจริงๆแล้วเราต้องดูที่ช่วงล่างก่อนนะครับ ก่อนที่จะจัดสเปคของลูกหมากกันโคลง นะครับ ไม่ใช่ว่าอันนี้ตรงกับอันนี้แล้วก็เราจะใส่มั่วไม่ได้
ก็คือหาระยะให้เหมาะสมให้ได้ก่อน
ใช่ครับ
เพื่อจะได้ใช้งานที่ดีขึ้น เห็นผลดีขึ้น ประสิทธิภาพดีขึ้น
ก็นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตั้งด้านหลัง ซึ่งเราก็หาระยะของมันได้แล้ว
ซึ่งตัว Hardrace ก็มีให้เลือกหลายขนาดนะ เราก็เลือกใช้เอาว่ามันเหมาะกับขนาดเท่าไหร่ ควรใช้เบอร์ไหน ความยาวเท่าไหร่ ดีที่สุดนะครับผม ห้ามใช้บล็อกลมยิงครับผม เพราะว่าหัวน็อตของ Hardrace ที่ให้มาเป็นน็อตกันคายครับผม
ขั้นตอนการปรับหาระยะนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูการปรับระยะนะครับ สามารถปรับระยะได้นะครับ ตอนนี้ผมเลือกปรับให้มันสั้นสุดนะครับ และสิ่งสำคัญเลยนะครับ ก็คือตรงนี้ต้องล็อกให้แน่นนะครับ ถ้าล็อกไม่แน่นเนี่ย อาจจะเกิดเสียงได้นะครับ เราวิ่งไปอาจจะมีกึกกักกึกกักกึกกักเนี่ย ล็อกแน่น โอเคครับ ลูกหมากจะต้องได้ฉากครับผม โอเคครับ
ลูกหมากต้องตั้งฉาก
ครับผมประมาณนี้ครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือสำหรับรถที่ใส่โช้คและโหลดเตี้ยลงมาแล้วนะครับ เราก็ได้ระยะกันโคลงตามนี้นะครับ แต่คือสำหรับโช้คเดิมนะครับ ก็ดีเลยใส่แล้วก็ดีเลย แต่สามารถดูสเปคได้เหมือนกันนะครับ มีผลเห็นผลเหมือนกันเลยนะครับ
ก็คือเราสามารถใส่ได้ทั้งโช้คที่ใส่โช้ครถแต่ง
ใช่ครับ
หรือว่ารถบ้านใช้งานเดิมๆก็สามารถติดตั้งลูกหมากกันโคลงได้
โช้ค standard โช้คเดิมสามารถใส่ได้ด้วยเหมือนกัน
อ๋อก็คือรองรับทั้งรถแต่งและรถบ้านเลยว่าเถอะ
นะครับ ใช่ใช่ครับซึ่งว่าเหตุผลเพราะอะไรคือของเดิมนะครับ
โอเค
หัวมันจะคอน
อ๋อของเดิม
หัวมันค่อนข้างหลวมนะครับแต่คือสามารถปรับระยะได้เหมือนกันครับ
ตัวนี้
เดี๋ยวเราไปดูในโช้คเดิมกันบ้างนะครับ
สำหรับรถเดิมกันนะครับว่ามันเป็นยังไง
Just showed up, fashionably late. See me and my whole team passing through the gate.
โอเคครับผมเราก็ติดตั้งตัวลูกหมากกันโคลง HARDRACE ใส่เจ้า BM Series 4 F32 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ Audi TT S ตัว Quattro นะครับผมจะทำการติดตั้งลูกหมากกันโคลง HARDRACE เหมือนกัน ตัวนี้ครับเป็นช่วงล่างเดิมๆเลย ไม่มีการ modify เดี๋ยวเราไปดูว่าติดตั้งแล้วมันจะเป็นยังไงสำหรับรถช่วงล่างเดิมๆครับผมโอเคเดี๋ยวให้ช่างจักรนำไปเลยครับผม
ครับเชิญเลยครับผม
ครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของเดิม standard นะครับ
standard เลยครับ อันนี้ก็แต่เรามาดูในตำแหน่งของลูกหมากกันโคลงเดิมมันก่อนกับเหล็กกันโคลงเดิมก่อนนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ ครับซึ่งห่างจากปีกนกอยู่ประมาณ3 เซนครึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็อยู่ความยาวที่ 320 มิลของเดิมคือความยาว
ผม
320 มิล แต่ผมก็จะใช้ 320 มิลนะครับ เพื่อยืดระยะออกใส่เข้าไปก่อน แล้วระยะที่เราจะปรับออกมาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาวัดตอนที่เราติดตั้งเข้าไปก่อน
โอเค
ครับผม
ได้ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันครับ แต่การที่เราจะหาระยะใหม่ก็คือเราจะต้องปลดกันโคลงทั้งสองข้างออกก่อน เพื่อให้เราโยกตำแหน่งของเหล็กกันโคลงได้ เราต้องโยกขึ้นลงได้ เราต้องปลดกันโคลงทั้งสองข้างออกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปลดกันโคลงก่อนครับ
With my dog, the passenger of the whip, popping champagne, cause we just won the chip
ครับ ครับหัวจะข้างนิดหนึ่ง
เรียบร้อยแล้วครับไปแล้วครับชุดข้างของเดิม
ครับ หัวมันค่อนข้างหลวม ช่วยโยกให้หน่อยครับ ช่วยผมหน่อย
เจ็ดเป็ดถัง
โอเค ไม่เป็นไร เราต้องใช้น้ำหนักลดแรงกดช่วยโยกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปใส่
I'ma make it, make it. Said I'ma make it, thinking hard, been contemplating. See, it starts with
ตัวหัวลูกหมากกันโคลงมันก็หมุนได้360องศานะครับช่างจักร
ใช่ครับ หมุนได้รอบทิศเลยครับ
ก็คือ ไม่ว่าซ้ายขวาหน้าหลังได้หมด
แต่ที่เราจะให้มันเห็นผลคือเราจะยืดมันลงมา ครับ แต่คือผมต้องยึดบนล่างให้แน่นก่อนเหมือนเดิมทุกครั้งก่อนที่เราจะปรับระยะ
Cause I know, yeah, I'ma make it, I'ma make it.
เดี๋ยวเราก็มาดูระยะที่เราจะปรับจากของโช้ค standard นะครับ ดูเลยครับ ปรับให้ยาวลง
'Cause I know, Let's go. I'ma make it, I'ma make it, I'ma make it, yeah, that destiny.
ถ้ากดเยอะเกินไป เดี๋ยวเวลาเราเลี้ยวพวงมาลัยสุด มันอาจจะไม่คืน
อ๋อ ก็คือถ้าเราปรับเยอะเกินพวงมาลัยจะฝืนเลี้ยวยาก
ครับ ใช่เหมือนมันจะกดกันไว้
อ่า
นะครับ ก็คือว่าถ้าเราเลี้ยวสุดเนี่ยเราปล่อยพวงมาลัยมันอาจจะไม่คืน
อืม
คือมันอาจจะคืนช้านะครับเราปรับประมาณนี้ก่อน
อืม ก็คือระยะเหมาะสมอยู่ประมาณ1เซนถึง1 เซนครึ่งประมาณนี้จากปีกนก
ครับ ใช่ครับจากของเดิมยาวลงมา
อ๋อ โอเค
ใช่ครับ
So I give it all I got.
ก็เรียบร้อยครับ
ตอนนี้ก็ติดตั้งกันที่เรียบร้อยนะครับผมกับลูกหมากกันโคลงปรับได้ของ HARDRACE
So I give it all I got. 'Cause I know,
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ติดตั้งลูกหมากกันโคลงของ
ครับผม
HARDRACE ใส่เจ้า Audi TT คันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาคุยกับช่างจักรนะครับผมว่า
ครับ
มันแตกต่างจากของเดิมยังไง โอเค เป็นยังไงบ้างครับ แตกต่างจากของเดิมยังไง
ครับก็ซึ่งถ้าเป็นของ Hardrace ตัวนี้นะครับ หัวจะแน่นกว่านะครับ ซึ่งก้านเป็นอลูมิเนียม มีค่อนข้างมีน้ำหนักเบาและเหนียว
อืม
นะครับ
อ๋อ
ซึ่งมีความแข็งแรงแน่นอน แต่คือตัวเนี้ยเรารับประกัน 1 ปีนะครับ
โอ้
ในหัวมันนะครับในบอลจอยเนี่ยรับประกัน 1 ปี
ก็คือแข็งแรงเบา
ครับ ครับ
ทนทานอายุการใช้งานได้ดีกว่าแล้วก็มีประกันนานถึง1
ครับ ครับ
ปีเต็ม
ครับ
โอเค
ครับผม
ครับผม แล้วก็ อยากรู้ว่าถ้าใส่แล้วเนี่ย
ครับ
มันควรจะมีไหมของแต่งอย่างเงี้ย
ถามว่า
มันจำเป็นไหมในการใช้งานเนี่ย
ผมถามว่าควรนะครับ ในรถที่แบบเปลี่ยนโช้คแต่งหรือโช้คซิ่งอะไรต่างๆนะครับเวลาเราปรับรถเตี้ยลงมาแล้วนะครับตำแหน่งของเหล็กกันโคลงตัวนี้นะครับ มันจะเปลี่ยนออกไป ซึ่งแรงกดของมันจะหายไป ซึ่งด้วยการที่รถเตี้ยลงนะครับตำแหน่งมันเชิดขึ้นครับ เราเปลี่ยนเพื่อปรับมันกลับมาตำแหน่งเดิม จากที่โรงงานเซตมานะครับ เพื่อ feeling ในการที่การสะเทือนน้อยลงนะครับ การเหยียบรอยต่อ การเหยียบผิวขรุขระจะรู้สึกได้ว่าสะเทือนน้อยลงแน่นอนครับ
ก็คือสำหรับรถแต่งก็คือช่วยให้ขับขี่ดีขึ้นแล้วก็เขาเรียกว่าลดแรงสะเทือน
ครับ ครับผม
สำหรับช่วงล่างนะครับผมและสำหรับรถที่เป็นช่วงล่างเดิมๆ
ใช่ครับ
standard นะครับ
ช่วงล่างเดิมๆก็จะช่วยได้นะครับ ซึ่งเราปรับให้มันยาวลงจากของเดิมที่ให้มาครับ ประมาณเซนเดียวรู้สึกได้เลย ว่าช่วยกดในการแบบเข้าโค้งอะไรพวกนี้ดีขึ้น แต่พวกนี้ถ้าปรับต้องปรับให้เหมาะสม ถ้าปรับเกินไปกว่านี้เวลาเราเลี้ยวสุดพวงมาลัยอาจจะปล่อยแล้วอาจจะไม่คืน
คือไม่ว่าจะเป็นโช้คแต่งโช้คโรงงานจากศูนย์ถ้าใส่แล้วเห็นผลแน่นอน
ครับ ครับผม เห็นผลแน่นอนครับ
ครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณช่างจักรมากๆนะครับผม
ครับ ครับผมครับ
ที่ให้ความรู้ ค่อนข้างเยอะจะรีบไปไหน ลูกหมากกันโคลง HARDRACE มีหลากหลายขนาดนะครับผมให้เลือกใช้รองรับทั้งรถญี่ปุ่นและรถยุโรปครับผมส่วนราคาของมันก็คือถ้าเทียบกับของศูนย์รถญี่ปุ่นนะผมว่าราคาใกล้เคียงนะไม่แตกต่างนะแต่คุณภาพผมว่าโอเคดีปรับตั้งได้ด้วยส่วนถ้าเทียบกับรถยุโรปนะถูกกว่านะผมว่าถูกกว่ารถยุโรปแน่นอนครับผม TS มีฝากบอกว่าถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจอยากลองอยากรู้ เขามา test ให้ฟรีเลย test ให้ฟรีเลย ถ้าไม่เห็นผลไม่คิดค่าสินค้าเลยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมเรามาตั้งแต่เช้าเย็นๆ ถ้าลูกค้าท่านไหนมีข้อสงสัยอยากสอบถามสามารถติดต่อ TS Motorsport ได้นะครับผม หรือติดต่อทาง Facebook ของเรา TS Thailand ได้เลยครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ ฝาก Subscribe TS Channel ของเราด้วยครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
Cause that cash is addicted. Make every statement great, great. Till they actually listen. Yeah. My days are long and hard. Yeah. So I give it all I got. Yeah. 'Cause I know, yeah, I'ma make it, I'ma make it. Let's go. My days are long and hard. Let's go.